สวัสดีครับทุกคน วันพีชตอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เผยความลับโลกิทำไมเขาถึงฆ่าฮาราน พลังผลปีศาจใหม่ของภาคีอัศวินเทพถูกเปิดเผย จุดพลิกผันครั้งใหญ่กำลังมาห้ามพลาดเด็ดขาด และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ สปอยวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชี้ให้เห็นถึงความเคลื่อนไหวที่เข้มข้นของภาคีอัศวินเทพและโลกิ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ ได้เปิดเผยรายละเอียดสำคัญของตอนใหม่ และดูเหมือนว่าจะมีจุดหักมุมที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น หนึ่งในประเด็นที่น่าตกใจคือ โลกิพ่ายแพ้อย่างง่ายดาย แม้ว่าเมื่อไม่นานมานี้ เขาจะเพิ่งขู่ลูฟี่ด้วยการโจมตีบางอย่างที่ดูเหมือนจะร้ายแรง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือการเปิดเผยพลังของผลปีศาจที่เกี่ยวข้องกับภาคีอัศวินเทพ ซึ่งยืนยันทฤษฎีของแฟนๆที่แพร่สะพัดมาตั้งแต่พวกเขาปรากฏตัว เนื้อหาของตอนนี้เริ่มต้นด้วยการเปิดเผยว่า ซัมเมอร์เป็นผู้ครอบครองผลปีศาจไอบะไอบะ หรือที่เรียกกันว่าผลหนาม ความสามารถของมันคือการโจมตีเป้าหมายที่กำหนดไว้ด้วยหนามแหลม ยิ่งเป้าหมายมีความรักต่อบุคคลที่ถูกโจมตีมากเท่าไหร่ หนามก็ยิ่งสร้างความเจ็บปวดได้มากขึ้น แต่ยังไม่มีการระบุแน่ชัดว่าความรุนแรงของหนามขึ้นอยู่กับจำนวนหรือคุณสมบัติของความรัก อีกหนึ่งพลังที่ได้รับการเปิดเผยคือ ผลปีศาจของกิลิงแฮม ซึ่งเป็นผลดราก้อนดราก้อนโมเดลคิลิน แม้ว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นยังไม่ได้รับการเปิดเผย แต่สิ่งที่แน่นอนคือความสามารถพิเศษของมัน สามารถสร้างวัตถุจากความฝันของผู้คน ในฉากหนึ่งระหว่างที่ภาคีอัศวินเทพกำลังกินอาหารในป่า พวกเขาพบว่าไม่มีเกลือ ซัมเมอร์จึงเริ่มคิดถึงเกลือขณะที่กิลิงแฮมทำให้เขาหลับ จากนั้นจึงดึงเกลือออกมาจากความฝัน สิ่งนี้เป็นการยืนยันว่ากิลิงแฮมเป็นผู้รับผิดชอบทั้งการทำให้เด็กๆในเอลบัฟหลับ และการสร้างสัตว์ประหลาดที่พวกเขาวาดไว้ก่อนหน้านี้ ฉากต่อไปของสปอย ย้อนกลับมายังโลกใต้ดินที่ซึ่งโลกิยังคงเผชิญหน้ากับลูฟี่ และถูกลูฟี่ซัดหมัดใส่จนร่วงลงไป โซโลสังเกตว่าโลกิใกล้จะหมดสติและใกล้ตาย ทำให้ลูฟี่ร้องขอให้เกิร์ตช่วยรักษาเขา แม้ว่าเธอจะลังเลในตอนแรกแต่สุดท้ายเธอก็ตอบตกลง จากนั้นเรื่องราวจะตัดเข้าสู่ภาพย้อนอดีตของฮัจรุดิน ซึ่งเผยว่าโลกิกลั่นแกล้งเขามาตั้งแต่เด็ก และฮัจรุดินยังยืนยันว่าเขาต้องการแก้แค้นให้พ่อของพวกเขาที่ถูกฆ่า ดูเหมือนว่าเขาตั้งใจจะสังหารโลกิเช่นกัน แม้ว่าเกิร์ตจะกำลังพยายามช่วยชีวิตโลกิอยู่ อย่างไรก็ตาม จุดพีคของตอนนี้เกิดขึ้นเมื่อโลกิเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ เขายืนยันว่าเขาไม่ได้อยากฆ่าพ่อของพวกเขา แต่มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาต้องทำเช่นนั้น ซึ่งเป็นปริศนาที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้น สปอยจบลงด้วยการยืนยันว่า วันพีชจะไม่มีการหยุดพักหลังจากตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สี่สิบสาม ออกอย่างเป็นทางการ ซึ่งหมายความว่าเรื่องราวในภาคเอลบัฟจะยังคงดำเนินต่อไป เพื่อนๆคิดยังไงกับสปอยวันพีชตอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม โลกิเผยความจริงสุดช็อก และพลังผลปีศาจภาคีอัศวินเทพถูกเปิดเผย มาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ